เรื่อง ของ ม็อบสวนยางที่มีการชุมนุมที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งมีการยืดเยื้อต่อมาเนี่ยนะครับ ซึ่งวันนี้ ก็มีคุณอภิสิทธิ์ออกมาให้สัมภาษณ์ ในลักษณะที่คุณอภิสิทธิ์เองซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และเป็นผู้นำฝ่ายค้านได้กล่าวหาว่ารัฐบาลไม่ช่วยเหลือ ไม่พยุงราคายาง ลักษณะเพิกเฉยและเลือกปฏิบัติไม่เหมือนการช่วยเหลือราคา โครงการจำนำข้าว รวมถึงข้าวโพดมันสำปะหลังอย่างอื่นเนี่ย รัฐบาลช่วยแต่เรื่องยางกลับไม่ช่วย ผมขอปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริงครับ สิ่งที่คุณอภิสิทธิ์กำลังบิดเบือนข้อเท็จจริง แล้วเอาความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางสวนปาล์มเนี่ยมาเป็นเครื่องมือ ในการที่จะมุ่งโจมตีรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ ซึ่งขณะนี้ท่านนายกยิ่งลักษณ์เองท่านก็ได้มีการสั่งการไปยังกระทรวงเกษตร กระทรวงพาณิชย์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย รวมถึงประสานผู้ว่าการจังหวัดให้มีการดำเนินการที่จะ ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางสวนปาล์มไม่ใช่เป็นสิ่งที่ทางฝ่ายค้านเนี่ยนำเรื่องนี้มาขยายผล และมองว่าเป็นการเลือกปฏิบัติ ผมเชื่อว่านี่ไม่ให้ให้ให้ความเป็นธรรมกับรัฐบาล และที่สำคัญจะเป็นการซ้ำเติมปัญหา ซึ่งขณะนี้ผมเองได้ลงพื้นที่นะครับ เมื่อวัน ศุกร์เสาร์ที่ผ่านมาเนี่ย รวมถึงวันอาทิตย์เนี่ยก็ได้ลงพื้นที่ไป ตรวจสอบข้อมูล แล้วก็พบว่าประชาชนเนี่ย เดือดร้อนจากราคาเรื่องยางเรื่องปาล์มจริงครับ ในส่วนหนึ่งที่มีราคาตกต่ำเพราะว่าต้นทุนของพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางในภาคใต้สูงกว่าภาคอื่นๆ ในแม้แต่ภาคอีสานหรือภาคเหนือเนี่ยซึ่งอันนี้ผมเชื่อว่ารัฐบาลจะมีมาตรการที่เข้าไปดูแล แต่ผมมี ข้อมีข้อมูลนะครับที่รับจากพื้นที่ ว่ามีนักการเมือง อักษรย่อนะครับสอเสือ ที่อยู่เบื้องหลังม็อบ และพยายามจะไปชักชวนกลุ่มม็อบอื่นๆ ไม่ว่า ม็อบของเกษตรกร ชาวเอ่อเรื่องที่ทำกินก็ดีม็อบอื่นๆที่จะรวมกลุ่มนะครับ เพื่อจะรวมพลเนี่ย ตามที่มีการประกาศไปแล้วว่าจะมากดดันรัฐบาลวันที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนี้ นี่คือสิ่งที่ผมมองว่า ลักษณะนะครับ นักการเมืองที่หวังผลประโยชน์เหล่านี้ จะเอาความเดือดร้อนของพี่น้องพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางสวนปาล์มเนี่ยเป็นเครื่องมือ ในการที่จะล้มรัฐบาล และระดมพล หลังจากที่มีการดำเนินการในการที่จะ สร้างกระแสปลุกม็อบต่างๆ แต่จุดไม่ติดครับ แต่วันนี้เริ่มจะเอาเรื่องม็อบเนี่ย มาดำเนินการที่ล้มรัฐบาล ผมมองว่านี่คือเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ไอ้โม่งที่เป็นอักษรย่อสอเสือนะครับ
มันเพิ่งเป็น
เป็นนักการเมืองเหล่านี้
มันเพิ่งเป็นนะมันจึง
ผมมองว่า วันนี้ ถ้าท่านเห็นแก่ประโยชน์ ของพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางสวนปาล์มที่ราคาตกต่ำ น่าจะมีการช่วยเหลือโดยการมีสรุป แล้วนำข้อเสนอเหล่านี้ โดยเฉพาะผู้นำเกษตรกรเองเนี่ยวันนี้ต้องทบทวนนะครับว่าท่านเองเนี่ยมีความเดือดร้อนก็นำเสนอข้อเสนอผ่านตัวแทนนะครับซึ่งวันนี้ท่านนายกเองก็ได้มีการสั่งการมีการประสานให้รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับได้ได้มีการประสานในการรับความเดือดร้อนและจะแก้ปัญหาต่อไปผมห่วงว่าจะเป็นเครื่องมือนะครับโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรที่เดือดร้อนจริงๆครับ ทั้งสวนยางสวนปาล์มจะเป็นเครื่องมือของนักการเมือง ในการที่จะเอาสถานการณ์เรื่อง ความเดือดร้อนประชาชนเนี่ยมาเป็นเครื่องมือในการที่จะล้มรัฐบาล นะครับโดยจะมีการระดมพล หลายกลุ่มนะครับหลายจังหวัดขณะนี้มีการประสานไป ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับลักษณะนี้ผมเชื่อว่านักการเมืองเหล่านี้คือพวกหนักแผ่นดิน นะครับหนักแผ่นดินจริงๆครับ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคงจะต้องลงลงโทษไอ้พวกนักการเมืองที่ลักษณะ ที่ปากว่าตาขยิบนะครับ บอกว่าตัวเองเนี่ย เห็นใจประชาชนที่เดือดร้อนแต่เบื้องหลังเนี่ย มีการระดมมวลชน แล้วก็สร้างสถานการณ์ทำให้คนเนี่ยประชาชนเนี่ย จะมีปัญหานะครับวันนี้การปิดถนนก็ดีการที่จะเคลื่อนพลมาปิดถนนทั้งสี่ภาคก็ดีหรือหรือการจะเคลื่อนพลมา ล้อมที่ทำเนียบรัฐบาลก็ดีผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ย ประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยเขาเห็นใจคนที่เดือดร้อนเนี่ยพี่น้องเกษตรกรทั้งสวนยางสวนปาล์มก็ดีแต่ว่าลักษณะที่การกระทำ ที่จะมีการปิดถนนหรือการที่จะปิดล้อมต่างๆเนี่ย ประชาชนกลุ่มอื่นเขาก็จะเดือดร้อนนะครับผมเชื่อว่าอยากให้มีแกนนำม็อบเนี่ยหรือคนที่ประชาชนที่เดือดร้อนเนี่ยนะครับโดยเฉพาะเกษตรกรชาวสวนยางสวนปาล์มเนี่ยขอให้ นำปัญหาเนี่ยนะครับมาพูดคุยกับรัฐบาลอย่าลักษณะตกเป็นเครื่องมือของ กลุ่มการเมืองหรือเป็นเครื่องมือของนักการเมือง ที่หวังจะโค่นอำนาจรัฐโดยเอาความเดือดร้อนของท่านมาเป็นเครื่องมือครับเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องผมขอประณามอีกครั้งหนึ่งว่า ไอ้นักการเมืองสอเสือนะครับ ไอ้พวกหนักแผ่นดิน มี